สปินนี่บ่ สปินเมิดไหม
เบิดอ่ะ
เบิดด้วยกันล่ะ การมีการบ่ขาดการไหมส่งมาให้นะ เมิดเหรอ การ
เอาเกม ได้หมวกมาใส่วะยี่ห้อหยังวะคือเท่แต่วะ
แอนเจอร์ แอนฟิไล ยี่ห้อดีใส่ดีพร้อม
เออว่าอันเจอนี่
ลองไปซื้อบ้างเด้อ
กันตัวนี้
ลองไปซื้อบ้าง
ไปซื้ออยู่ไสบ่เนี่ยหมวกกัน
ถ้าอยากได้นะ เบิ่งข้างล่างเลย มันเป็นข้างล่างนี่ ลายคลิปเลย
มึงบอกว่า
โอ้ยไปหาใส่มันก็บ่มีเหนียวเนาะ
ไม่สู้ มื้อนี้คือลมแห้งแต่ว่า เริ่มหนาวเลยพี่เนาะ
อ๋อมันก็หนาหนาวแล้วเนาะมันก็หนาวเป็นธรรมดาแหละ
เว้าเรื่องหนาวมากนี่กูละเบื่อเบื่อ บ่อยากเว้าถึงเลยวะ
ห่วย เป็นยังไงล่ะอาจารย์
แต่หนาวปีใดปีใดกูก็นอนกอดแต่เจ้าของบ่มีคนให้นอนกอดจักเทื่อจักปี
อ๋อ ก็หมายนี่คืออยากมีเมียวันเถาะ
ก็อยากมีแหละเนาะ
ห่วย คิดยากหยังปานนั้นซ้ำผู้สาวนั่น หาเอาติล่ะ ย่างเตะเอาก็ได้คือจังเฮ็ด
แม่น
ก็ย้อนบ่มีคนเอากูนี่แล้วกูก็คิดหลายอยู่นี่
อย่าว่าแต่มึงเถอะกูก็ยังบ่มีกันล่ะผู้สาวน่ะ เอาไปเกมแล้วมึงล่ะมีแต่ไปผู้สาวอ่ะ
โอ้ยกูไม่อยากคุยสัว สำหรับกูนี่หาลุ่มหนึ่งซุมือ
ปาดสาวมึงหลายปานนั้นติเพื่อน
บ่แม่นผู้สาวแล้ว
อิหยังสัตว์
ก็ไปนั่งทั้งหากูดีเด้
ฟินเวอร์ โอ้ยอามเอ้ยกูว่านี่ยังไม่นั่งตั้งหา
ปิ้นเนี่ย
เอ้า ผู้ใดวะ
ฟินเวอร์อยู่แม่
โอ้พวกตาตัวนี้พากันเฮ็ดหยังกัน เอ้า ตาบอยเกมโต้ง คือพากันไม่เฮ็ดหยังกันอยู่นี่ล่ะ
เอา ตั้ม มาแม่มานั่งนำกันดิ มา
เด้อมาเด้อมาเด้อ
โอเคโอเค ปาด มันหมาผู้ใดเนี่ยมาขี่เส้นนี่ไหม มึงเลยกูเกือบเหยียบ ทันบ่ถกขาออกเมื่อกี้อ่ะ แม่นเหยียบก็คักเด้ หมาผู้ใดสร้างบ่ฮู้จักความกันแท้ แม่นหมาผู้ใดนี่สูมาขี่เส้นเนี่ย มาสูนกันแท้
ว้ายแม่นหมาบักแดงบ่เห็นมาย่างเล่นอยู่แถวนี้อยู่เด้
โอ้ยถ้าแม่นคักเนาะ มาเมียนออกไม่สู้อ่ะ
ห่วย มึงเห็นมันก็เมียนนะตัวน่ะ
โอ้ยเนาะ มันสร้างว่าแต่ละ แม่นเว้นแม่นกรรมเอียงของกูอะที่ต้องมาเมียนขี้หมา สู้ก็คือบ่เมียนแน่เนาะ
บ่แล้ว พวกกูบ่ได้เป็นคนเห็นมึงเป็นคนเห็นมึงก็เมียนเอาตัว โอ้ยว่ากันนี่ไหม
สร้างมา
โอ้ยเนาะ มึงเด้อวะมึงอย่าให้กูเห็นมึงเด้อหมานี่กูจับมาเป็นหมาหันเลยเนี่ย
เออ มึงเมียนทอถือว่าฟาดค้อนขี่บักแดงน่ะเมียนโนด
เนาะ คือศูนย์แท้ ปัจจุบันกูเนี่ยนะเป็นคนเมียนนะ เอาหยังเมียนล่ะบัดนี้ ว่า นี่เด็กขันพอดีเลยว่ามึง
เอ้า ตั้ม มึงเฮ็ดหยังอะ มึงเฮ็ดหยัง
อุ้ย กบโตบักใหญ่เลยอยู่นี่เนี่ย
อีหลีบ่
อีหลีแล้วมึงเนี่ย
เฮ้ย มึงก็เว้าคือแท้
ว้าย โตบักใหญ่เลย
เฮ้ย มึงก็ดวงดีแท้หมอ
ว้าย บ่ว่าแล้ว
กบ เฮ้ย เฮ้ย มีกับแกล้มกินแล้วมื้อนี้ เออ บักตั้มมันคุบกบไว้นี่
โตบักใหญ่เลยนี่
เฮ้ย โชคดีแท้หมอ
ว้าย บ่ว่าแล้ว
สุดยอดเดียวเพื่อน เอากบไปป่น เออ จัดเลย
เอาสิเด้อ
เอาไหน
กูจะเอาขันนี่ออกเนี่ย
เออ
แล้วมึงฟ้าวคุบเลย
เอาซั่นเลยบ่
คันมึงคุบซ้ากบแล่นหนีเด้อมึง กบโดดหนีเด้อมึง
บ่
เออ
เอา ตัวใหญ่อีหลีบ่
เออ <laughs> มึงเฮ็ดหน้าตาจังซั่น
เอาเร็วๆ เร็ว
เอานะ เอาดีๆ นะ
เออ เอา
เอาดีๆ นะ
เออ
เอา หนึ่ง สอง สาม
โอ้ กบมันคือนิ่มๆ วะ มันคือมีกลิ่นนำวะตั้ม มันกบมันตายแล้วบ่เพื่อน
ห่วย อาจ
ฮะ
ว่าแม่นมันตายคือจังมึงว่าเลยบ่วะ
เออ กลิ่นแห้งๆ เลยเฮ้ย เออ เออ ตั้ม บักผีปอบ บ่แม่นกบ บักหัวขี้ ขี้หมา โอ้ย เงือดไหล
เอ้า มันแม่นจังซั่นติเพื่อน มันขี้บ่ มันแม่นกบบ่ กบขี้
เรียบร้อยเลย กบขี้
ขี้
ซุมสู ตั๋วกู
เฮ้ยยัง
สูตาย